เฮลเฮล สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบพ้อกับอ้ายคำเลาะ คือเก่าเหมือนเดิมหั่นนะ บ่ได้มาโดน ถนนหนทาง โอ้ สะดวกหลายเด้อครับเด้อ เดี๋ยวนี้เด้อ เป็น 3 เลน เป็น 6 เลนเลย บ่ได้ลำบากปานใดเด้อครับเด้อ มาแม่สอดรอบนี้เด้อ ถนนหนทางสำบายดีครับ พอไปพอมาอยู่ กำลังสิขึ้นเขาครับช่วงนี้ พบพ้อกับบรรยากาศช่วงค่ำ ช่วงแลงๆ เนาะ ช่วงนี้ 4 โมงแลง 3 โมง 4 โมง แดดอ่อนๆ หั่นนะ ขึ้นเขาลูกแรกครับ ช่วงนี้ขึ้นเขาลูกแรกมา นอนตื่นสวยซะแล้วล่ะ มาบ่ทันเขาเจ้าซะแล้ว นอนกันยาวๆ ยาวไป ยาวไป โอ้ ถนนหนทางก็มีไฟส่องสว่าง หลายทางก็โอเคอยู่ กลางค่ำกลางคืนก็สิบ่เป็นตาย้านคือแต่เก่าปานใดดอก สะดวกสบายซุมื้อนี้ เข้าท่าอยู่ พู้นแหละ มื้ออื่นไปนอน ไปนอนถ่าข้ามมื้ออื่นพู้นล่ะครับ บรรยากาศดี แดดอ่อนๆ ตั๊วล่ะ เอ้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ ฮ้อนแดดนะ โทรศัพท์มันฮ้อนแดด